ระบบรุ่นนี้นะครับจะมีจุดเด่นตรงที่ ระบบไมค์แบบดิจิตอลนะครับ และมี คาบูไฟฟ้านะครับมีเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับไว้ตรวจจับตำแหน่งเรือนลิ้นเร่งนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่างไกลบ้านจะมา แนะนำพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องระบบจุดระเบิดของ เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็น เกือบรุ่นสองละเปลี่ยนเบ้านิรภัยมาเป็นเบ้าใหญ่แล้วนะครับ รุ่นแรกก็จะเป็นเบ้าเล็กหัวเถิก อันนี้ก็โฉมโฉมเหมือน อา หรือไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าเขาไปเปลี่ยนแปลงนะแต่ไม่น่าจะใช่นะครับ อาจจะเปลี่ยนหน้ากากตัวนี้มาหรือเปล่า อันนี้ไม่ confirm นะครับเป็นเลือดมือสองมา เพราะว่ามันกลับสีมาหมดละสีเดิมน่าจะเป็นพวกสีแดงเทา แต่นี่ มาทำเป็นแดงดำ สีก็สีทำมา เลย confirm ไม่ไม่ได้ครับว่าเป็นแบบไหน หลักๆก็คือนะครับรถรุ่นนี้ ไฟหลักจะมาจากมัดไฟนะไอ้มัดไฟข้างล่างนะครับ นี่นะครับ มีสามเส้นนะครับ สองหรือสามเนี่ย อืม <coughs> มาจาก puncher ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็สายไฟ ไฟเนี่ย ไฟรวมครับแล้วก็ เขียวๆนี้น่าจะเป็นสีกาวนะครับ กาว puncher แล้วก็ สายไฟ ไฟตัวนี้นะครับก็จะเข้าที่ตัวตัวชาร์จนะครับ เข้าตัวชาร์จ เข้าสีขาวนะครับ ออกสีแดง สีแดงนี้ น่าจะ ไปเข้าก็ไอ กล่องฟิวส์นะครับแล้วก็เข้าชาร์จที่แบตเตอรี่ส่วนอีกสายนี่เป็นสีเหลืองนะครับ ไป สวิตช์ปิดเปิดไฟหน้านี่ครับ แล้วก็ตัวปิดเปิดไฟหน้านี้ก็จะมาที่ สวิตช์ไฟสูงต่ำ ส่วนอีกเส้นนะเป็นสีขาวเป็นสีลงกาวนะครับ แล้วไฟจาก สีแดงตัวนี้นะครับ จะเข้ามาเลี้ยงที่กล่อง น่าจะผ่านผ่านฟิวส์นะครับ ผ่านฟิวส์มา แล้วเข้ามาเลี้ยงกล่อง แล้วก็ ไฟก็จะออกจากกล่อง มาที่ ตัว คอยจุดระเบิด นี่ <coughs> เข้ากล่อง นี่เข้าคอย เส้นนี้แล้วก็ออกคอย เข้าฟักหัวเทียนก็คือหลักๆก็คือ บางคนเขาก็จะหาก พวกรถสามล้อหรืออะไรนะเขาไม่ใช้กล่องฟิวเท่าที่เคยเห็นมาก็คือ จับจากตัวนี้ เข้าตรงนี้ก่อนนะว่าเอาไว้คุมไฟไม่ให้มัน เกินหรือมันขาดแล้วก็ จ้ำจากสีแดงเนี่ยครับเข้ากล่องเลยเข้าไปเลี้ยงกล่อง นี่ครับ เข้าไปเลี้ยงกล่อง ข้อดีของรถรุ่นนี้ก็คือประหยัดน้ำมันมากนะครับเคยเจอกับตัวเองแล้วเมื่อก่อน ผมว่ามีเวฟร้อยสิบตัวแรก แล้วก็ รุ่นน้องอ่ะมีตัวนี้ครับตัวเถิกหัวเถิกตัวแรก เติมน้ำมันเข้าไปเต็มถังเหมือนกันนะครับ วิ่งที่ระยะทางประมาณน่าจะเจ็ดสิบโลขึ้นนะครับ ของเขาอะ ตัวเนี้ยจะลงมาครึ่งถัง เวฟร้อยสิบผมอะครับเกือบหมดครับ เหลือประมาณ ลงขีดแดงนะครับประมาณลิตรหนึ่ง ก็เลยหลังจากนั้นก็ยอมรับมากเลยว่าตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากๆแล้วก็เลยคาใจเลยมาซื้อตัวดรีมดรีมร้อยยี่สิบห้ามา สรุปแล้วกินเหมือนเดิมนะครับ สรุปแล้วตัวนี้ครับช่วยได้เยอะมากตัวนี้ ประหยัดจริงๆครับ ไม่เชื่อก็ลองสัมผัสกันดูได้นะครับ อย่างไรก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ